ตรุษจีนปีนี้มอบความอร่อยพร้อมความเฮงกับเบเกอรี่โฮมเมดสุดพิเศษจากร้านป้อนคำหวาน จังหวัดตรัง ที่คัดสรรความอร่อยและความหมายมงคลมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะ โดยครูบลูเจ้าของร้านป้อนคำหวานได้จัดทำเบเกอรี่พิเศษต้อนรับเทศกาลตรุษจีนค่ะนำโดยเมนู signature Money Bag Crepe หรือเครปถุงเงินแห่งความโชคดี ที่สอดไส้ Japanese chiffon เนื้อนุ่มและสตรอเบอรี่สดค่ะห่อด้วยแผ่นเครปเหนียวนุ่ม top ด้วยเหรียญทองและผลไม้สด สื่อถึงความมั่งคั่ง นอกจากนี้เธอยังมีขนมเปี๊ยะหลากหลายรูปแบบค่ะ เช่น ขนมเปี๊ยะส้มมงคลไส้ถั่วทอง ขนมเปี๊ยะซิวท้อ ขนมเปี๊ยะลูกพีช ขนมเปี๊ยะไข่เค็มลาวา และอีกหลากหลายขนมเลยค่ะ เหมาะสำหรับเป็นของฝากของไหว้ช่วงตรุษจีน ในราคาเริ่มต้นเพียง 45 บาทขึ้นไปค่ะ หรือจัดเป็น box set สวยงามก็ได้ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถสั่งจองล่วงหน้าได้แล้วค่ะวันนี้ ผ่านเพจ Facebook ชีป้อนคำหวานโฮมเมดเบเกอรี่หรือโทร 0933676566 ค่ะ